ร้องพี่น้องปานินเด้อพี่น้องเด้อมัอนี้ก็แหม่มาอันนั้นำพี่น้องไงแหม่มาเซ็นคืนเป็นสักข,ขีพยานนพี่น้องที่เฮาเอาการคืนมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาก็เป็นเส้นเป็นทีเรียบร้อยเลยพี่น้องแล้วเปอุน่นกัดกับสมมะสมมาปกันเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อสมมาแม่เนาะปานินตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เงินสมมาเป็นแสนหนึ่งพ well? ี่น้องเด้อมียังเฮ้ยโอ้ไั่เป็นยังไงนะสบายดีพี่น้องน่เฮ้ยเอาเห็นยังใบเหลืองคือบอกใบเขียวนะโอ้บุหมักใบเขียว เขาเลือกผู <fin anta> <ots> <Me. okay>. ้เขาตีเลือกอันะนำในคอมเมนต์เขาไม่ยอมกันสบายดีเด้อพี่น้องไปสบายดีเด้อพี่น้องเขาสมาดีขอโทษเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกินไปพากไปเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าแถวห้องแถวนะพี่น้องเขาผูกเขาเจ้าผูกแขนเนาะพี่น้องเนาะผูกแขนกันเลยเขาเปิดเพลงกันเลยเพลงบางเพลงมันก็มีลิีกัสซิ์นะพี่น้องเนาะกันเลยดอป ไว้บางบางส่วงบางจุดเด็อพี่น้องเดอ้อมามามากินข้าเที่ยงน้ำกันพี่น้องเลยก็มันี่ก็ตั้งจากเขามาแต่หองการแล้วเขาก็มาสรุปน้องพี่น้องเนะาะปลาเผาตัวหนึ่งเด้กพี่น้องเดอ้อกับสมมาสมมาแม่แล้วพีนวพวน่น้องเลยผูกสมมาแม่เนาะน้องชายกับมาเด้อพี่น้องเดิอก็เป็น สาวมินเด้อพี่น้องเด้อหมูห้องตาอ้นเลยเป็นก็มาลิ้นนําเพิ่นก็เอาหอยที่เิ่นครัวแล้วก็มาหาตาอ้นเด้อพี่น้องเพิ่นก็มากินขา้าวเที่ยงนําเนาะพี่น้องเนาะมามาพี่น้องแซ่บๆนํากันพี่นอ้องเอ้ยปลาเผาตัวหนึ่งก็ตมัมมาคงเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บพี่น้องกินหลายคนเดี๋ยวพี่น้องเด้อเพราะว่าบางชุดบางตอนเขาก็ได้ดรอปไปนะพี่น้องเนาะหรือว่าผูกแค้นไขมุกอะไรพี่น้องเ้ยเพลงบางเพลงก็มีลิเกซิตแต่เขาลงคลิปไปมันก็ ทิศแดงเขากร้างไลยได้บบได้พี่น้องเนาะเรื่องเก,กิ่ยกับคลิปคอมเมนต์ง่ายๆบางเทอคลิปมันแดงแดงไปผัดซ่องผัดบินได้พี่น้องเนาะเขาทาง youtube เขาลบซ่องเลยนะพี่น้องก็เลยเรื่องลิขสิทธิ์เพลงก็สำคัญได้พี่น้องเด้อซ่บๆป้งกันพี่น้องเลยหลายคนกินแสบๆพี่น้อง นี่แม่เท้าน้อยแม่สุภาพก็น,น้าตาอ้นไปหองการมือเสา้าเดี๋ยวพี่น้องเดี๋เป็นไปเส้นเป็นหลักสักคีพยานนะพี่น้องเนาะน้องชายก็ดไปกินน้มกระตือเส้นอีกน้องพี่น้องเนาะเดี๋ยวเป็นกะเป็นน้องชายก็น,น้าเนาะพี่น้องเนาะทั้งพ่อเพิ่นบม่มาเด้อพี่น้องเดอ้อเพนอันนั้นมาเลยไปงานดองเดอ้อพ่อเด้อพี่น้องเดอ้อ ไปงานดอกแมทามอนก็คือว่าคือบรเห็นในคลิปน้าพี่น้องเพินกับไปวอเวียกอยู่ไทยพี่น้องเลยไปงานอยู่ไทยเนาะไอน้ำปำมุนแะละพี่น้องเลยเิ่นกามีธุระเพินคือการก็เลยหนักของการเขาวันจันก็เลยได้ไปเลือพี่น้องเ้อไปก็ไปเสียค่าทำเนียมกับประมาณฮาร้อยอลไพี่น้องกยกา เอากันคืนเลยพี่น้องเด้อประมาณห้าร้อยบาทเราสามแสนเด้อพี่น้องเด้อทีแรกไปห้องการบ้านนะพี่น้องครับคาดว่าเข้าว่าเราช่วงไปแรกๆเลยพี่น้องครับกลับมาเอากันทางการบ้านเพิ่นสิจ่ายคืนว่าหาหกแสนถ่ายละหกแสนขึ้นเ่าแต่ไปแบบเข้าว่าเยาอะเลยพี่น้องเนาะ แต่จริงๆเนี่ยเงินตัวนั้นนะ่เขาสิไปเห็ุแบบว่าไปกินแบบว่าเงินขาทำขาเขาเสียนะ่ไปกินไปจำอย่างเพื่อนแหละพี่น้องเนาะตี่เขาอย่าล่างกันแต่อ้อนเพื่อนกระท้วงถามแต่หัวหน้าอะไรก็อย่งนายนบ้านนอ้องพี่น้องเนาะนายบ้านเพื่อนกับโอ้ยเขาซุ้มคอยว่าหยอกเจ้าเขาบ,บอกเป็นนะพี่น้องกันเลยแบบ พากันหัวพี่น้องเอ้ยจริงๆเนี่ยเป็นเงินทำเนียมเดี๋ยพี่น้องเด้อที่แรกเขาเข้าใจผิดว่าเงินสีอันนาะสิได้ขึ้นเนะาะหลบกันเป็นว่าไปืว่าหยอกนะว่าทนะัา้นเจ้าสิได้ขึ้นกันบ่เพิ่นกันเลยเห็นในคลิปนะพี่น้องเนาะพี่แต่เขา้าใจเพิ่มตอนนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ก็น่ากลับมาตอนกันยังบลาบสายนะพี่น้องเนาะขอมันนี่กะเราก็ห่างกันคือพี่น้องครับพูดอะไรพี่น้องสามเดือนนะพี่น้องเนาะกันยังถิ่มกันบ่ดได้นะพี่น้องกันยังหักยังแพงกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อกันยังอดออมออกกันนะพี่น้องเนาะกัน้ากัสีพญายามพี่น้องเลยที่บุหตุให้เมียจุ่มเมียให้คือแต่ผ่านที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง แต่พอเปลี่ยนกันขาดว่าเฮายังหักแพงลูกนลพี่น้องนับพอว่าลูกนี่คือแกวตาดวงใจของกาน้าเลยน้พี่น้องนะเพอเขาก็ยังน้อยกับโบยักหน้าว่าตรงๆโบยากปากลูกปากเต่าเด้อพี่น้องเด้อขอบใจลายพี่น้องยี่งพังพารามใจทำไมัก ta khả năng nó bị chìm bao, để người này nó. những đó, cái อันนี้ใครเล่นบลูสิมเหรอจริงเพลงบนบแนเลยเออเพลงโซนี้นะเพลงบุคคลแดนแบบแดนเพลงอะไรเป็นเต่าแดนเนาะคูดเียวมันเดียวแเนาะเคยเนแ้งโหดเนาะบอแดนสิ Còn có được, được. Còn mà nó còn nó. mọi người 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 mọi I you the world.

ไช้เวลาหลายคนป็นอย่างนั้นแต่แทบเนาะคุณ่อนน้มืเมา่บอก็จา้นเขาเพรามั จิทบแล้ทุกคนตัวโดดวิ่งหัวบางคนจะเติมแถวเป็นแบบเขาหมู่ก็วิ่งไปกันนี่แหลหลายเลเนาะนี่จตา่หมู่หมูมาแล้วเราพิจารณานะ สู่สุขคนเป็นกเป็นกำลังใจให้ครอบครัว o r อไปบาย